สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อำเภอเมือง ก็ อยากจะแนะนำร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือโก๊ศักดิ์นะครับ หมูเนื้อน้ำตก ก๋วยเตี๋ยวเรือโก๊ศักดิ์ ถ้าเกิด ใครที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วมาตรง จุดที่แม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแควใหญ่ บรรจบกันนะครับ ที่เป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็ ลองมาทานนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือโก๊ศักดิ์อร่อยมากนะฮะ พอดีผมไม่ได้ทำแบบรีวิวในร้าน ตอนชิมเพราะว่าเสียงเพลงมันดังนะฮะ ผมพาไปดูบรรยากาศในร้านนะฮะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแบบกาญจนบุรี แบบแท้ๆ ออเทนติกอร่อยมากครับ ที่ผมทานเป็นเส้น เป็นเส้นเล็ก กับเส้นหมี่ นี่ฮะ น้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้เป็นเนื้อเหรอหมูคะ เนื้อฮะ นี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวเรือแท้ ร้านใหญ่โตโอโถงนั่งสบายครับ นี่ฮะโก๊ศักดิ์ สวัสดีครับ นี่ฮะ น้ำซุปร้อนๆ ชามละ ชามละ สามสิบบาท พิเศษสี่สิบ สิ่งที่อร่อยที่นี่ สิ่งที่อร่อยนะครับ คือ กากหมู จะมีกากหมู ที่ต้องทานควบคู่กัน นี่ครับ ดูสไตล์ ดูสไตล์การลวก โหครับ ไอ้กากหมูนี้ถ้วยเท่าไหร่นะฮะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
แปดโมง แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงห้าโมงเย็น
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกวันนะครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ หน้าเมืองไปมาทานนะครับ ถนน ถนน
ริมน้ำน้ำ
ริมน้ำหน้าเมืองนะ
ที่เขามาล่องแพ
ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่อร่อยนะ ถ้าเกิดมาทานนะฮะ ผมชอบเป็น เขาเรียกว่า ขนมถ้วย อร่อยมากนะฮะ คนดังมาทานเยอะครับที่นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นของดีอร่อยเมืองกาญด้วย นี่นะครับ ถ้ามาเมืองกาญนะครับ ขอเชิญแฟนรายการทุกท่านมาชิมก๋วยเตี๋ยวเรือโก๊ศักดิ์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใน Google Maps นะครับ แล้วเพื่อนๆมาทานกันได้นะครับ อร่อยมากๆนะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ สวัสดีครับ